ตัดด้วยรือ
Mày thì รับผิดชอบบ่ มันตะไน คือจิดำตะไน เป็นกี่ตะฉันนี่แหละกระดาษ ทำไม
ทำไม มองทำไม แม่มองทำไม มองทำไม
อยากด่านี่แหละ
ด่าสิ
ทำไม